การเล่นว่าวเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ในสมัยโบราณเป็นของเล่นที่สนุกคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายทั่วทุกภาคของประเทศไทย เนื่องด้วยวัสดุที่ใช้มีอยู่ทั่วไปตามพื้นบ้าน ปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่มากมาย ทำให้คนรุ่นหลังเริ่มห่างหายจางไป และถึงแม้ว่าวัสดุจะหาได้ง่าย แต่การทำว่าวนั้นนับว่าต้องมีทักษะ มีความตั้งใจ ประณีต และเทคนิคต่างๆ ที่จะต้องเรียนรู้และฝึกฝน เพื่อให้ว่าวเล่นลมได้ดี โดยภาษาชาวบ้านมักเรียกกันว่าว่าวติดลม แม้การละเล่นนี้ที่อื่นจะเริ่มจางหายไป แต่ที่นี่ที่เครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ว่าวไทยจังหวัดชัยนาทที่หมู่ 1 ตำบลห้วยกด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทยังคงเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆภายในชุมชน ปลูกฝังให้พวกเขาเหล่านี้หันกลับมาสนใจสิ่งประดิษฐ์อันล้ำค่าของคนไทยอย่างการเล่นว่าว การทำว่าวไม่ใช่เรื่องง่าย มีขั้นตอนที่หลากหลาย และยังต้องใช้ประสบการณ์ฝีมือที่เกิดจากความชำนาญ จึงจะทำออกมาได้อย่างถูกต้อง วัสดุสำคัญอย่างแรกที่ต้องมีคือ ไม้ไผ่สีสุกที่ตากแดดจนไม้แห้งได้ที่แล้ว นำมาผ่าและเจียกไม้ให้มีขนาดเล็กลง จากนั้นค่อยๆใช้มีดเหลาไม้ให้กลมและเรียวขัดต่อด้วยกระดาษทรายเพื่อลดความคมของไม้ จนได้เป็นทรงกลมครบจำนวนชิ้นตามชนิดของว่าว มาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดของการทำว่าว นั่นก็คือการขึ้นโครงไม้ โดยใช้ริบบิ้นวัดความยาว เพื่อหาสัดส่วนในการผูก เป็นวิธีแบบโบราณที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่รุ่นแรกเริ่ม เมื่อผูกไม้ทุกส่วนเข้ากันเป็นรูปร่างแล้ว ก็เริ่มติดกระดาษและประดับตกแต่งลวดลายต่างๆ ตามแต่ไอเดียของแต่ละคน นอกจากว่าวในรูปแบบทั่วไปแล้ว ยังมีคันธนูว่าว โดยวิธีการเล่นจะต่างกัน ว่าวชนิดนี้สร้างความสนุกได้ด้วยการเล่นให้เกิดเสียง ว่าวจึงเป็นการละเล่นพื้นบ้าน ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต ที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง นอกจากจะเล่นเพื่อความสนุกสนานแล้ว สิ่งสำคัญคือยังสร้างการรวมกลุ่มก่อเกิดความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย เด็กๆภายในชุมชนบ้านห้วยกรด นับว่ามีความโชคดี ที่ในหมู่บ้านของพวกเขายังมีกลุ่มคนที่ใจรัก พร้อมจะถ่ายทอดเคล็ดลับและความรู้ต่างๆ ให้กับเด็กๆ ได้ซึมซับเกิดใจรักว่าวไทย เพื่อที่ต่อไปในอนาคต เด็กรุ่นนี้จะนำไปต่อยอดและพัฒนา สร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดอาชีพ เกิดประโยชน์แก่ชุมชนต่อไป เครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ว่าวไทยจังหวัดชัยนาทเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของการอนุรักษ์ว่าวไทยเป็น soft power ที่เข้มแข็งของจังหวัดชัยนาทจึงเชิญชวนทุกท่านร่วมกันส่งเสริมภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นมิให้สูญหายไปด้วยการหันมาอนุรักษ์การละเล่นว่าวไทยให้คงอยู่คู่คนไทยสืบไป
คนรักว่าวสืบสานไม่สาบสูญเย้